ไหนวิธีพับทำยังไงลูก ไม่ต้องมองเลยเหรอ จริงป่ะ <laughs> ไหนจะสวยหรือว่ายังไง อ่ะทำมาให้เสร็จ <laughs> อ่ะเร็วเร็ว โหหญิงไทย
แม่แกะให้หน่อย
ป้า
แกะตรงสีเขียวออกให้หมดก่อน
ใกล้เสร็จนะคะลูก ใกล้เสร็จนะคะ อ่ะทำไป อืม โอ้โห ใกล้ยังคะ ไหนสวยยัง อ่ะให้แม่ดูด้วยสวยยัง ไหนหันดอกมาสิคะลูก โอ้โห